เราซื้อเราซื้อเราซื้อเราตั้งใจเลย อ่ะ นั้นพูดตามเราซื้อนะน้องตั้งใจนะ一二三四五六七หนึ่งสองสาม
一
一二三四五六七เดี๋ยวเราจะเพิ่ม speed เร็วขึ้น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 นะ โอเค ตอนแรกช้าๆก่อนนะครับ พอเชียงพร้อม
ฉัน
มาเราซื้อจากเอา3รอบนะเริ่มจากช้าๆมาพร้อมกับเราซื้อนะ一二三四五六七
七
เร็วขึ้นเร็วขึ้น一二三四五六七
六七
เร็วขึ้น一二三四五六七เร็วขึ้นอีก一二三四五六七
七
เร็วขึ้นอีก一二三四五六七
一二三四五
นักเร็วๆค่ะอาจารย์เร็ว
二三四五六七
<laughs> โอเค เร็วไหมเร็วไหมต่อไป我的朋友在哪里ช้าๆนะครับ我的朋友在哪里เอาใหม่นะ我的朋友在哪里อ่ะน้องเป่าเฉียงได้ไหมครับน้องเป่าเฉียงอ่านหนังสือฟังก่อนสิ
ๆเดียว
五七
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> อ่ะ我的朋友在哪里อ่ะตั้งใจ我的朋友在哪里อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม我的朋友在哪里
อาจารย์ยังไม่ได้พูดเลย朋友朋友
อ๋อเพิงขาดเพิงเยวขาดเพิงเยวตั้งใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่านได้ค่ะนะตั้งใจน้องตั้งใจก็มาอ่านกับเราซื้อช้าๆนะ เดี๋ยวเราจะมาร้องทุกวันนะคะจะได้ร้องได้เนาะวันนี้ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราจะมาฝึกกันบ่อยๆนะคะ โอเค
ครับ
โอเคครับอ่ะอีกรอบนึง我的朋友在哪里โอเค เริ่มจาก一二三四นะ ตามดูตัวอย่างก่อนเราซื้อก่อนนะ一二三四五六七我的朋友在哪里
里
น้องตั้งใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> โอเค ได้ค่ะ มา น้องฟังเสียงสู้ๆนะคะ มาเริ่มจาก一二三นะ หนึ่ง สอง สาม一二三四五六七我的朋友在哪里 เก่งมาก
的
เดี๋ยวต่อไปนะ
ฉันทำ
ตั้งใจต่อไปแล้วนะครับ เราจะต่อแล้วนะ ตั้งใจนะ โอเค ต่อไปจะเป็นใจเจอรี่ ใจเจอรี่
ลี่
โอเค ถูกต้อง ออกเสียงเป็นใจเจอรี่
在这里，
ใจเจอรี่
在这里。
<laughs> น้องตั้งใจ น้องตั้งใจยังอยู่ไหม
เนี่ยค่ะ
<laughs> อ่ะใจเจอรี่
在这里，
ใจเจอรี่
这里，
在这里。
อีกรอบใจเจอรี่ ใจเจอรี่
在哪里？在这里，
在哪里？
在这里。
<laughs> โอเค อีกรอบนะครับใจเจอรี่ใจเจอรี่ โอเคพออ่านตามเลยอ่านตามเลยเก่งแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว แล้วก็ เรามาเริ่มกันใหม่จะเป็นอย่างนี้นะดูตัวอย่างก่อนนะครับเอาแบบ speed เร็วๆหรือช้าๆ
เอาช้าๆนะ
เอาช้าๆเนาะ ช้าๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ一二三四五六七我的朋友在哪里？在这里，在这里ได้ไหมครับ ทำได้ไหมเอ่ย
ได้ แต่ฉันดูคุณครูไหมอ่ะเมื่อกี้
ทำได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกับหลักซื้อนะช้าๆนะเดี๋ยวรอบนึงช้าๆอีกรอบนึงหลักซื้อจะเอาแบบ
ฉัน ดูด้วยนะ
speed The Flash เลยนะ โอเค รู้จัก The Flash ไหม The Flash ที่วิ่งเร็วๆ
เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเร็ว
ซูเปอร์ฮีโร่เลย อ่ะ มาพร้อมหลักซื้อนะครับ准备好
ๆไม่ต้อง
一二三一二三四五六七我的朋友在哪里？在这里，在这里。โอเค อีกรอบหนึ่งเอาแบบเร็วๆเลยนะ เอาแบบเร็วขึ้นนะครับ พร้อม
เอามือขึ้นมา ค่ะ
อ่ะ เตรียมตัวนับหนึ่งนะหนึ่งสองสาม一二三四五六七我的朋友在哪里？在这里，在这里。โอเค และสุดท้ายแล้ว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 我的朋友在这里อ่ะพูดต่อสินะ我的朋友在这里เก่งมากครับ เก่งมาก我的朋友在这里ได้ไหมได้ไหม อีกรอบนึงนะเราซื้อไปพร้อมกับซื้อนะครับกับเราซื้อตุ๊กับเราซื้อช่างนะ我的朋友在这里ครั้งหนึ่ง我的朋友在这里โอเค อีกรอบครับหนึ่งสองสาม我的朋友在这里อ่ะเริ่มใหม่เลย一二三四五六七我的朋友在哪里？在这里，在这里，我的朋友在这里。โอเค เดี๋ยวคราวนี้ลองฟังหลักสูตรแบบเร็วๆนะ一二三四五六七，我的朋友在哪里？在这里，在这里，我的朋友在这里。一二三四五六七，我的朋友在哪里？在这里，在这里，我的朋友在这里。โอเค อ่ะเมื่อกี้เราซื้อร้องเพลงเนาะ มันมีคำว่า一二三四ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ที่เราซื้อจะสอนก็เลย สอนคำว่า一二三四五ซึ่งเด็กๆก็สามารถพูดได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรจีนแล้วก็มาอ่านตามเราซื้อหน่อยนะกันนะครับเราซื้อเปิด PowerPoint แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค
ปิดเลยเหรอ
ไม่ปิด
อ่ะ วันนี้เราจะมาดูตัวเลขจีนด้วยนะ
ต้อง
จะมาดูตัวเลขจีนแล้ว อ่ะมองเห็นไหมเอ
โอเค่
ย
มองเห็นไหมมองเห็นครับนะ
ไม่เห็น
เห็น
นี่นะ
อ๋อเห็นนิดหน่อยเห็นนิดหน่อยตั้งใจเห็นไหมครับ น้องตั้งใจน้องคนสุดท้ายชื่ออะไรครับน้องคนสุดท้ายตอนนี้มีเป่าเฉียงมีน้องตั้งใจแล้วน้องอีกคนนึงที่ปิดไมค์อะครับคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ทำไมมีการเยอะจัง
บอกเลยน้ำมันเยอะเลย
เชิญน้ำมนต์
น้องเชอร์นามอนเหรอทำไมชื่อยาวจัง <laughs> แล้วสุดท้ายเชอร์นามอนเชอร์นามอน
น้ำมนต์
อ๋อน้ำมนต์ชื่อน้ำมนต์น้องน้ำมนต์
จอแมว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนอีเออร์ซันกันนะครับเห็นตุ๊กตาแมวเนาะอันนี้เรียกว่าสู่สู้จื่อสู่สู้จื่อแปลว่านับตัวเลขนับตัวเลขกันแต่เราจะไม่นับตัวเลขเป็นภาษาไทยเนาะ
ชื่อ
แต่เราจะไม่นับตัวเลขเป็นภาษาไทยนะเราต้องนับเป็นภาษาจีนแล้ว โอเค ดูนะคะมันเรามีตัวเลขอยู่5ตัวเลขเนาะเห็นไหมเรามี5ตัวเลขดึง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 ลงมาเลยกระโดดลงมาเลยดูอีกรอบหนึ่งกระโดดลงมาดึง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 เลย
ลองคุยดีนะ
นะคะเริ่มจากมีตัวเลขที่1เนาะเราซื้อทำเป็นแสงเลเซอร์ก่อน เป็น1นะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นแสงเลเซอร์สีแดงไหม นี่เลขที่1นะคะเลขที่1ภาษาจีนขีดง่ายๆเลยขีดเหิงขีดตรงๆเลยหรือภาษาจีนอ่านว่าอีพูดตามหลักซื้อนะครับอี
อี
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 อีกรอบครับอี
อี
ภาษาจีน
เอ
อีนะครับมันเขาทำนิ้วกันแบบนี้ด้วยทำนิ้วกันแบบนี้เอานิ้วขึ้นมาตั้งหนึ่งนิ้วอี
อี
ง่ายใช่ไหมล่ะอีเก่งมากน้องน้ำมนต์ทำไมน้องตั้งใจยังไม่เห็นทำเลย
มันตอนแล้วล่ะ
มาดูเลขที่2นะครับเลขที่2ภาษาจีนภาษาจีนอ่านว่า二
เอ
二
เออ
二
เอ
เลขคู่เลย
โอเค
น้องเลขคู่เลยเหรอ
ทำสองนิ้วด้วยนะ二
สองนิ้วเหรอคุณครูไม่
เอ
二
เห็นฉันทำแล้ว
ภาษาจีน
ทำ
ต้องม้วนลิ้นด้วยนะม้วนลิ้นนิดนึงม้วนลิ้นนิดนึงเอาลิ้นเอาลิ้นเอาลิ้นนะเอาลิ้นตรงนี้ เอาลิ้นไอติเอาไปเตะเอาไปแตะที่เพดานปาก เอาไปแตะข้างบน เอาไปแตะข้างบน เอาไปแตะแถวฟันข้างบน เก่งมากหันตั้งหันตั้ง เดี๋ยวทำตามหลักซื้อนะครับวิธีการทำตามหลักซื้อถ้าหลักซื้อบอกว่าปั้งเด็กๆต้องทำอย่างนี้นะครับดูตามหลักซื้อนะถ้าซื้อบอกว่าเหินปั้งเด็กๆต้องทำตามหลักซื้ออย่างนี้ดูนะครับปั้งปั้งปั้งยิงปืนปั้งปั้งปั้งอ่ะไหนยิงปืนสิหนึ่งสองสาม
ได้หลังเลย
ปังปังปัง
ปั้งปั้งปั้งทำมือด้วยยิงปืนด้วยปั้งปั้งปั้ง
ปังปัง
เอาสามทีพอปั้งปั้งปั้ง
ปังปังปัง
เสจุยปั้ง
จืดจืดปัง
สุดท้ายตอบว่าวอจุยปั้ง
จึงตั้ง
วอจุยปั้ง
จืดปัง
อ่ะอีกรอบหนึ่งปั้งปั้งปั้ง
ปัง
ปังปังปัง
เลยเนาะ
ไม่ใช่
ปังปังปัง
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 สีจุยปัง
ปัง
สีจุยปัง
วอ
วอจุยปัง วอจุยปังโอเค
เรียนไม่ออก
อ่ะมาดูเลขที่3นะครับเลขที่3เลขที่3 3นิ้ว3นิ้ว3นิ้วเลขที่3ชู3นิ้วชู3นิ้วชู3 นิ้ว
อะไรเนี่ย
ชู3นิ้ว
เอ้ย
ภาษาจีนเรียกอ่านว่าซาน
จาง
ซาน
จาง
ซาน
บ้าน
จาง
โอเคเราซื้อได้ยินเสียงน้องเป่าเสียงดังมากขึ้นปังปังปังเลยน้องตั้งใจกับน้องน้ำมนต์เราซื้อยังไม่ได้ยินเสียงเลย ซาน
ยัง
ปัง
ซาน
ใจเขา
มัน
ซัน
โอเคได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเก่งมากต่อไปเลขที่4นะครับเลขที่4นะเลขที่4ดูที่เลข4นะครับเลขที่4อ่านอย่างนี้นะครับ四
ตรงนี้
四สี่นิ้วสี่นิ้ว 四
ชื่อชื่อ
กลับมาพูด
四สี่นิ้วสี่นิ้ว 四
四
เนี่ย
四
ชื่อ
四
ชื่อ
老师มองไม่เห็น四
ชื่อ
โอเค四
ชื่อ
เก่งมากเลยทั้งน้องเป่าเฉียงน้องตั้งใจแล้วก็น้องน้ำมนต์ทำทุกคนเลย
อันนมเหรอ
อ่ะ แล้วก็เลขที่ 5เลขที่5นะครับเลขที่5คำที่5เลขที่5อูชู5นิ้วอ
ชื่อ ผู้
ู อู อู
เต
อ่ะเราจะขอฟังเสียงทีละคนนะไหนน้องเป่าเฉียงก่อนเลยน้องเป่าเฉียงเสียงดังที่สุดอันไหนน้องบอกเลยสิ
ปู
โอ้โหดังมากอ่ะน้องตั้งใจ
ปู
โอ้โหดังเหมือนกันต่อไปน้องน้ำมนต์
เลย
อู
<laughs> โอเคไม่เป็นไรครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะ อู
อู
โอเค นี่เราจำได้แล้วเนาะเราซื้อจะแยกออกมาทีละนิดนะนี่เลขหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นการทบทวนอีกสองรอบเลขหนึ่งเห็นไหมมีก้อนเมฆหนึ่งอันอี
อี
ต่อไปมาดูนะครับมีอะไรไม่รู้สองอันมีหัวใจกับสี่เหลี่ยมสองอันสองอันภาษาจีนอ่านว่าอา ดังมากสุดยอดเลยอา
เออ เออ
เก่งมากมาดูเลขที่สามมีดาวสามอันซาน เก่งมากเลยเหินปังเหินปัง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  ต่อไปมีดอกไม้สี่อันซื่อ
ซื่อ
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 ไม่นะ
อุ๊ยทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยเสียงหายไปไหนแล้วใจนาลีใจนาลีแล้วซื่อ
ได้ที่
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วต่อไปมีดาวสามอันแล้วก็มีหมีสองอันอู
อื
อู
อื
อีกรอบหนึ่งนะครับรอบต่อไปหูมาดูยูนิคอร์นเห็นไหมเห็นไหมยูนิคอร์นไหมมายูนิคอร์นมีหนึ่งตัวภาษาจีนเขียนขีดตรงๆนะครับ
ฉันไม่เอาขาขึ้น
อี อี
อี
อันที่สองมีแมวสองอัน
<laughs>
เห็นไหมมีแมวสองตัวแมวน่ารักสองตัว
อี
อันต่อไปมีหมีมีหมีกี่ตัวมีหมีกี่ตัว มีหมีกี่ตัว
มี
ซานถูกต้องปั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 ง ซาน
ปัง
ซาน ซาน เอาให้เสียงดังกว่าเราซื้อเลยนะเอาให้เสียงดังกว่าเราซื้อเลยนะถ้าเราซื้อเสียงดังเอาเสียงดังกว่าเราซื้อเลยนะ ซาน ไหว <laughs> ซาน ต่อไปเห็นหมีภูไหมเห็นหมีภูไหมวินนี่เดอะพู มีกี่ตัว มีอีเอซานซื่อมีสี่ตัวภาษาจีนอ่านว่าซื่อ
ชื่อ
ซื่อ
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 ชื่อ
โอเคเสียงดังอ่ะปังปังปัง ปังปังปัง ต่อไป
เอ็น
มีสัตว์อยู่ห้าตัวมีต้งหูอยู่ห้าตัวเห็นไหมมีต้งหูอยู่ห้าตัว ภาษาจีนอ่านว่าอู
อู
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 เก่งมากปังปังปังอ่ะทำตาละซือปังปังปัง
ปังปัง
谁最棒？我最棒
ไม่
<laughs> โอเค
ไม่ได้ยินเสียง
อ๋อไม่ได้ยินเสียงอ๋ออีกรอบหนึ่งปังปังปัง
ปังปังปัง
谁最棒？
ปัง
ปัง
我最棒
ปัง
อ่ะทบทวนนะครับ
ไม่
สุดท้ายละเดี๋ยวเราซื้อจะไปแล้วนะเดี๋ยวซื้อจะไปแล้วทบทวนนะครับ มาร้องเพลงกับเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะสำหรับน้องน้ำมนต์เดี๋ยวน้องน้ำมนต์พูดตามอ่านตามเราซื้อนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะไม่เร็วกว่านะ一二三四五六七
เร็ วที่
โอเค我
在
的朋友在哪里？
ใจ
这里，这里。
我的朋友在这里 อีกรอบนะครับ一二三四五六七
เร็ว ที่
我的朋友在哪里？在这里，在这里。我的朋友在这里，一二三四五六七，我的朋友在哪里？在这里，在这里，我的朋友在这里。เหนื่อยยังเด็กๆเหนื่อยหรือยังครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เลยปุเลยเลยปุเลย
ไม่เหนื่อยมากเลย
เลยปุเลย
เลยไปเลยไปเลย
ไหนใครเลยใครเลยไหนมีใครเลยไหมใครเลยยกมือใครเลยยกมือใครเลยยกมือ ใครเลยยกมือ อ๋อไม่มีไหนใครปุเลยปุเลยทำอย่างนี้ปุเลยปุเลยปุเลยแอดปุเลย
ไปเลยไปเลยหาทางนี้หาทางแล้ว
ใครปุเลยอ๋อน้องน้ำมนต์ปุเลยไม่เหนื่อย น้องเป่าเชียร์กับปุเลยไม่เหนื่อย แล้วน้องตั้งใจเลยปุเลยอ่ะ เลยปุเลย เลยยกมือปุเลยอ๋อปุเลยโอเคเดี๋ยวเราซื้อขอแคปภาพหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวเราซื้อจะเอาไปรายงานเนาะว่าวันนี้มีเด็กเข้าเรียนกี่คนนะครับอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเข้ากล้องแล้วก็ชูสองนิ้วชูสองนิ้ววันนี้มาเรียนหนังสือแล้วเรามาเรียนหนังสือแล้ว
นี่ช้าง นั่งลง
เดี๋ยวซื้อขอแคปภาพหน่อยนะ
กับอยู่ตรงนี้
โอเคหนึ่งเอาสวยๆนะเอาสวยๆหล่อๆนะเอาสวยๆหล่อๆนะเดี๋ยวเราซื้อถ่ายรูปไม่สวยนะอ่ะหนึ่งสองสาม
คุณครูจะถ่ายรูปทำนี้
โอเค เดี๋ยวแล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งนะ
แล้วมาแล้วครับ
อะไร
อ่ะเด็กๆเห็นหน้าเราซื้อเนาะเดี๋ยวเราซื้อจะไปแล้ว เด็กๆจะต้องไปเนาะวันนี้เราซื้อลืมไปว่าเราซื้อจะต้องให้เด็กๆพูดทักทายเราซื้อด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาเริ่มจากพูดลาเราซื้อก่อนนะโอเค เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามเราซื้อง่ายๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากง่ายๆนะสองประโยคนะครับ เราซื้อเจ้าอูเหล่าซื้อนะ หรือชื่อว่าอูหยงฮุยเหล่าซื้อดังนั้นเด็กๆเรียกสั้นๆว่าอูเหล่าซื้อนะครับเดี๋ยวพูดตามเหล่าซื้อนะ
吴老师
我就
พูดตามอย่างนี้นะครับอูเหล่าซื้อใจเจียนหนึ่งสองสามอู
我的
เหล่าซื้อใจเจียน
见见
เซีย
见
เซีย
吴老师
อู เหล่าซื้อ
见舞蹈
อ่ะรอบนะครับ
在
อ่ะอูเหล่าซื้อใจเจียน
再见
อ่ะเซียเซียอูเหล่าซื้อ
再见
谢谢吴老师，
อ่ะ
谢谢我老师。
อ่ะใจเจียนใจเจียนใจเจียนบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้านะครับใจเจียนบ๊ายบายโอเคขอบคุณผู้ปกครองมากนะครับ
拜拜นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับใจเจียนครับใจเจียนบ๊ายบาย
เว้ย
ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะโอเคไหมคะ ตั้งใจน้องน้ำมนต์เจออาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบาย
หนูหัว
อ่ะผู้ปกครองวางสายได้เลยครับ บ๊ายบายใจเจียน บ๊ายบายใจเจียนน้องน้ำมนต์ใจเจียนครับ น้องน้ำมนต์วางสายเป็นไหมเอ่ย
โอเคสวัสดีค่ะ
ใจเจียน